สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมีสินค้า อาหารเสริมอยู่ตัวหนึ่งที่จะมาแนะนำเพื่อนๆให้ รู้จักกันนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสินค้าอาหารเสริม ที่ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ลำไส้ซึ่งก็ได้เคยได้ยินกันมานานแล้วนะครับ ตัวนี้คือ ตัวนี้ครับไฟโตวี่นะครับไฟโตวี่ตัวนี้เนี่ย จะมีซองยาวๆอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ย จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายสำหรับคนที่มีปัญหาในการขับถ่ายยาก ผมก็เลย ต้องลองพิสูจน์ว่า ตัวนี้ดีจริงไหม ก็คือซองแรกเนี่ยหลังจากที่ได้ทานซองแรกคือ1ซองกับน้ำ1แก้วนะครับน้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาก็ได้ แค่1ซองก่อนนอน พอประมาณคือตัวนี้มันจะมีเท่าที่อ่านรายละเอียดดูเนี่ยจะ เห็นผลประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะครับหรือบางคนอาจจะนานกว่านั้นก็แล้วแต่ ธาตุของแต่ละคนทีนี้ผมลองเนี่ย พอได้ทานไปแล้ว จากคนที่มีปัญหาในเรื่องของการขับถ่าย พอตื่นเช้า ขึ้นมาระบบขับถ่าย รู้สึกว่า ถึงเวลาที่มันต้อง ขับถ่าย แล้วการขับถ่ายเนี่ยไม่ใช่ขับถ่ายแบบท้องเสีย มันก็จะ เหมือนการระบายของเสียออกมา แล้วไม่ทำให้เราเพลียด้วยนะครับแต่สิ่งที่ เด็ดกว่านั้นก็คือว่า ตัวนี้เนี่ย จากที่สังเกตตัวเอง เป็นคนที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากที่ได้ทานตัวนี้มาได้สักระยะหนึ่งเนี่ย รู้สึกว่าน้ำหนักลดลง ในเรื่องของผิวพรรณ ก็เป็นผลพลอยได้ ทางหนึ่งเหมือนกันก็คือ อายุ เลข 4แล้ว ผิวพรรณก็มันก็เหี่ยวตามวัยใช่ไหมครับ พอหลังจากได้ทานไฟโตวี่เนี่ย รู้สึกว่าผิวหนัง กล้ามเนื้อมันกระชับขึ้น รูขุมขนที่เคยกว้างนะครับก็ รู้สึกว่ามันแคบลง ยังไงเพื่อนๆลองมา ทดลองพิสูจน์ กันดูนะครับว่า ไฟโตวี่ตัวเนี้ย มันได้ผลจริงไหมแต่ผมการันตีว่า ผมใช้แล้วผมประทับใจมากครับ